สวัสดีค่ะแม่แม่ค่ะ
สวัสดีครับแม่แม่ครับ
วันนี้เราจะมาเปิดดูกล่องนะคะ คุณแม่ลินดาเขาได้อะไรมาให้เราอีกวันนี้อ่ะพ่อควานเปิด ขอบพระคุณคุณแม่ลินดามากๆเลยนะคะ คุณแม่ค่ะที่คุณแม่ก็เมตตาครอบครัวเรานะคะ คุณแม่ได้ส่งของมาให้เราตลอดเลย กราบขอบพระคุณคุณแม่ลินดามากๆเลยนะคะ คุณแม่ค่ะ ที่คุณแม่เมตตาครอบครัวเรานะคะ
ครับผม
อืมได้ปลากระป๋องได้ของกินเยอะแยะเลยกราบขอบพระคุณคุณแม่ลินดามากๆเลยนะคะ คุณแม่ค่ะเอาพ่อควรอวยพรให้คุณแม่หน่อย
ขอบพระคุณคุณแม่มากครับก็ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงและร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
สาธุสาธุบุญด้วยนะคะ คุณแม่ลินดาค่ะที่คุณแม่ก็เมตตาครอบครัวเรานะคะ คุณแม่ค่ะ ขอให้บารมีพ่อช้างพระครูประกรรมคุ้มครองคุณแม่ด้วยนะคะ คุณแม่ค่ะคิดประสงค์สิ่งใดก็ขอให้สมดังความปรารถนาทุกๆประการเลยนะคะ คุณแม่ลินดาค่ะที่คุณแม่ก็เมตตาครอบครัวเรามาโดยตลอดนะคะ คุณแม่ค่ะคุณแม่ค่ะก็ขอให้คุณแม่ได้กลับคืนร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ คุณแม่ค่ะป้องแป้งขอบคุณค่ะคุณแม่ในลูกเร็ว
สวัสดีจ้าสวยๆเรื่องสวยๆจ้าก่อนเรื่องสวยๆสวยๆขอสวยๆสวยๆจ้าก่อนเรื่องสวยๆ
ขอบคุณค่ะคุณแม่กับลูกเร็วขอบคุณค่ะสวยๆขอบคุณค่ะคุณแม่ลินดานะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณแม่ค่ะ